กลุ่มนักรบตอลิบานบุกยึดครองทำเนียบประธานาธิบดีส่งสัญญาณ
Our viewers who are following those pictures from earlier of Dulce Yates.
รัฐบาลล้มเหลว ย้อนประวัติตอลิบานจากกลุ่มก่อการร้ายสู่รัฐบาลอัฟกานิสถาน จบบทบาทมูยิดินยัสซิน 17 เดือน นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย อิทธิพลทางวัฒนธรรมของสหรัฐและจีนในอาเซียน สมเกียรติตั้งกิจวานิชคิดยกกำลังสองเรียนรู้จากสิงคโปร์และอังกฤษปรับตัวอยู่กับโควิด
Warden threw a party in the county jail. The prison band was there.
รำลึก 44 ปีการจากไปของราชาเพลงร็อกเอลวิส เพรสลีย์สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ไทยพีบีเอส พบกับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะสำหรับก้าวแรกของรายการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องราวในต่างประเทศ เพราะเรื่องต่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัวคุณอีกต่อไปค่ะ